ไม่พอฝนพอฝนตกนะน้ำมาเลยลากเข้าไปแต่ดีบ้าง ไอ้ข้างในมันสูงใช่ไหม
ตกหนักเลย ตกหนักเลยก็คือช่วงเช้าอะมาทำงานใช่ไหมก็ยังแบบปล่อยๆอยู่ คือเพิ่งมาอยู่ก็ก็ก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมาก แต่รู้สึกว่าน้ำมันเยอะมากเลยค่ะ กลัวไฟฟ้าเกี่ยวกับไฟฟ้าใช่ใช่เพราะว่านี่ก็คือมีคอมด้วยไง
วันนี้มีสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอไชยาหน่วยที่รับผิดชอบก็คือกองพันที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าได้เข้าพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับวันนี้เราในฐานะที่เป็นหน่วยบัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สิบห้าที่จะครอบคลุมหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะเข้าไปดูอีกครั้งว่าหน่วยที่ลงปฏิบัติพื้นที่ติดขัดอะไรไหมมีอะไรที่นอกเหนือที่จะทำงานแล้วสำคัญที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนครับต้องนำเรียนว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยมณฑลทหารบกที่สี่สิบห้าค่ายวิภาวดีรังสิตโดย กรมทหารราบที่ยี่สิบห้ากองพันที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบห้าศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศที่สี่นะครับโรงพยาบาลค่ายวิภาวดีนะครับมีความพร้อมนะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกโอกาสก็นำเรียนว่าขอให้สบายใจว่าเราไปถึงที่ตลอดเวลาครับขอบคุณมากครับ